เป็นอนุมูลอิสระ จริงๆมันก็เป็นอนุมูลอิสระนั่นแหละ แล้วข้าวเนี่ยเป็นเหมือนเซลล์เรา
ก็มา
นะครับ เนี่ย
มาดู
เรามี ทิงเจอร์ นะครับ เป็นเหมือนอนุมูลอิสระ สมมติเซลล์เราเป็นเซลล์ที่แบบว่าคือตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ ถามว่าเราเราโตขึ้นมาเราเราทำไงบ้างออกไปข้างนอกสูดควันพิษ กินอาหารปิ้งๆย่างๆ ได้รับพวกมลพิษทั้งหลายอย่างเงี้ย แล้วถามว่าเราอ่ะกิน น้ำกินอะไรพวกนี้บอกว่าเออเราไปชำระล้างร่างกายให้สะอาด จริงๆมันสะอาดจริงไหม นะครับ เนี่ยพอเซลล์เรามันโดนอนุมูลอิสระ เพราะจริงๆทิงเจอถือเป็นอนุมูลอิสระนะ ตอนหลังเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครใช้ให้ใช้ทิงเจอแล้ว เพราะคิดง่ายๆว่าตอนเป็นแผลอะตอนเป็นแผลโก้ได้ใช้แน่
ใช่ ใช่ทิ้ง
เป็นแผลทิงเจอหยอด
ทิ้งเจอใช่
แล้วร้องจาก
อ่าแสบ
อ่า แล้วแผลตรงนั้นดำไปเลยไหม
ใช่ฮะ
นั่นแหละเนื้อมันตายไปแล้วไง
มันแรงไง
มันแรงมากคือ
ใช่ค่ะ
คือมัน มันไม่ได้แยกว่านี่เป็นเนื้อคนหรือเป็นเชื้อโรค มันก็กัดหมด แล้วมันนุสระอย่างหนึ่งเลย ทีนี้เห็นไหม เซลล์จากสีขาวกลายเป็นดำ ทีนี้พอเราได้รับ พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูแลสุขภาพตัวเอง ที่เดี๋ยวนี้เราจะได้ยินโฆษณาพวกสารต้านอนุมูลอิสระอะไรโน่นนี่นั่นน่ะ วิตามินซีก็เป็นตัวหนึ่งของสารต้านอนุมูลอิสระ อันนี้ผมใส่ไปแค่เสี้ยวเดียวนะ
ไหนเดียว
นั่นน่ะ
ที่ขยับขวดออก
ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างหนึ่ง
ที่เจอ
ซึ่งมันจะมีหน้าที่ช่วยให้ เซลล์เราสมมติเรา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 รับประทานเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราสังเกตสีมันจะเริ่มค่อยๆแบบดีขึ้น
อ่า เริ่มใสแล้ว ขาวกลับไปขาวอ่ะ
ใช่
ใช่ อ่ะดูสีเซลล์
ข้าวยังขาวเลย
เริ่มค่อยดีขึ้นแล้ว มันไม่ได้ไปกัดสีนะ แต่ว่ามันไปทำให้ทิงเจออ่ะมันเสื่อมฤทธิ์ไป คือเราเหมือนมันกินมันมันมันคล้ายๆกับเวลาที่เราเอ่อเอ่อ สมมติกินกินเข้าไปเพื่อที่จะไปทำให้มันเนี่ยเสื่อมเสื่อมฤทธิ์ที่เป็นพิษลงไปอ่ะ
อืมอืม
นั่นน่ะ อ่ะดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวทิ้งไปสักพักหนึ่งข้าวมันก็จะกลับมาขาวใสเหมือนเดิม
อืม
นั่นน่ะเนี่ยก็คือ การต้านอนุมูลอิสระนี่ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ ในขณะเดียวกันเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมใช่ปะ
แล้วก็ อ่า
เจอกินของปิ้งของย่างเจอแบบควันรถมลพิษโน่นนี่นั่นใช่ปะเออบางคนก็แบบมีสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรคนรอบข้างสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เนี่ย
เนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันเรา
ก็คือ มันเป็นตัว
นี่คือวิตามินซี
ที่เรากิน นี่คือวิตามินซี
ใช่ถูกต้อง
นั่นน่ะ
เจอสารพิษอีกรอบนึงก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ
ใช่เหมือนเป็นเกราะ
ใช่
เขาถึงให้เรา
ป้องกัน
มันเป็นเกราะป้องกัน
กินทุกๆถ้าเป็นวิตามินซีคือทุกๆเหมือนกับ half time แปดชั่วโมง
แปด อืม
อืม
หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นถ้าจะเป็นในโปรตีนอ่ะโปรตีนจะมีเซอร่าเชอรี่ ให้เรากินเช้ากับกินเย็นกินกลางคืนเพื่อซ่อมแซม
อ่ะ
อืม
กินตอนเช้าเพื่อปกป้อง แต่เห็นว่าตอนเช้าเพื่อ
ใช่
อืม
ปกป้องเราเจอแสงแดดอะไรมาทำอะไรไม่ได้
อืม
กินกลางคืนเพื่อซ่อมแซมซ่อมแซมไอ้สีดำๆให้มันหายเป็นสีขาว
ใช่ อ่า
พี่กินสองเวลา
เนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยดีขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าเม็ดข้าวอ่ะอาจจะไม่ได้สวยดีเท่าเหมือนกับเหมือนเดิมเพราะว่ามันมันถูกทำลายไปบาง
โดนทำลาย
อืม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 
ส่วนแล้วไง มันถึงจำเป็นที่ต้องมีโปรตีนเนี่ยกินเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยซ่อมด้วย
ไปซ่อม
เนี่ยที่จะมาถามว่าทำไมเราถึงต้องกินอาหารเสริมเพราะพวกนี้เราก็ไม่